นัชชาโอ้โหอร่อยไหมกินโอริโอเหรอ
อร่อยค่ะ
<gasps> นัชชาหยุดหยุดหยุดเลยทำไมมือเลอะขนาดเนี้ยไหนไหน เดี๋ยวมือดำปีอีสกปรกมากเลยไปทำอะไรมาเนี่ย
หนูไปเล่นขายของมาค่ะ
ไปเล่นขี้ดินอีกแล้วสิเล่นขายของของหนูว่าขี้ดินเลอะเทอะนี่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 วางเลย
นี่กินขนมนะมือเลอะขนาดเนี้ยเชื้อโรคก็เข้าปากหมดสิทำไมไม่ไปล้างก่อนล่ะลูกนี่รู้ไหมในที่ดินที่หนูเล่นน่ะมันมีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยแล้วหนูก็หยิบขนมมันก็เชื้อโรคมันก็เข้าปากเข้าท้องไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็ท้องเสียน่ะ
ป้ากวางหนูก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะท้องเสียเลย
ยังจะเถียงอีกนี่ตอนนี้นะอากาศยิ่งร้อนๆอยู่เนี่ยคนก็เป็นท้องเสียกันเยอะแยะเต็มไปหมดรู้ไหมเชื้อโรคทั้งนั้นเลยแล้วถ้าหนูตัวเล็กนิดเดียวเกิดเชื้อโรคเข้าไปท้องเสียนี่อาการหนักเลยนะไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลยไป
ไม่ล้างไม่
เฮ้ย
ล้าง
นัชชาไม่ได้ไงไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลยโอ๊
ไม่ล้างไม่ล้าง
ยนัชชา นัชชา มานอนเล่นอยู่นี้ไหมนี่เย็นแล้วไม่ไปกินข้าวไปกินข้าวเย็นเร็ว
หนูไม่กินหนูปวดท้องหนูไปกินไม่
เดี๋ยวนะปวดท้องเป็นอะไรอะลูก
ป้ากลัวหนูไปห้องส้วมก่อนนะ
นัชชาท้องเสียเหรอ นี่ไงว่าแล้วมือสกปรกหยิบของกินเข้าปากท้องเสียเลย นัชชาเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง โอ้โห หมดแรงเลยเหรอลูกนี่อึเหลวใช่ไหม
ป้ากวางแอบดูหนูเหรอ
ใครจะไปแอบดูอาการเนี้ยดูก็รู้แล้วว่าจะต้องท้องเสียถ่ายเหลว
ทำไมหนูถึงท้องเสียล่ะป้ากวาง
โอ้ยยังจะมาถามอีกทำไมท้องเสียก็นัชชามือสกปรกแล้วก็หยิบของกินเข้าปากไม่ยอมล้างมือก่อนนะเชื้อโรคก็เข้าปากนะสิเนี่ยก็เลยท้องเสียเลย
ป้ากวางอย่าเพิ่งพูดหนูขอตัวไปอึก่อนนะ
ไปอื้ออีกแล้วเหรอโอ้ยนัชชาโอ้โห ท่าทางจะอาการหนัก นัชชานี่ท้องเสียมาตั้ง2 วันนะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วเหรอหายก็ดีแล้วนะนัชชาตอนนี้เวลากินอะไรหนูก็ต้องระวังรู้ไหมแล้วนี่กินอะไรอยู่อ่ะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
เยลลี่เหรอไหนป้ากวางดูซิเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อุ้ยนัชชา นี่มันหมดอายุไปแล้วนะ
อะไรป้ากวางมันยังอร่อยอยู่เลย
นัชชาหยุดก่อนอย่าเพิ่งนี่มันหมดอายุไปตั้งหลายเดือนแล้วกินเข้าไปเดี๋ยวท้องเสีย
ไม่หนูจะกินมันอร่อย
ไม่ได้ไงคือนัชชาเข้าใจไหมว่าของมันหมดอายุแล้วมันกินไม่ได้หนูเพิ่งหายจากท้องเสียนะแล้วจะมากินของไม่ดีอีกเดี๋ยวก็ท้องเสียอีกไม่ได้ห้ามกิน
เอามาหนูจะกิน
ไม่ได้
หนูจะกินหนูจะกิน
ไม่ได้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 ของมันหมดอายุต้องทิ้ง
ป้ากวางใจร้าย
ป้ากวางใจร้ายที่ไหนเงียบเลย
ป้ากวางใจร้าย
นี่ ป้ากวางใจร้ายที่ไหนใจดีต่างหากฮะหวังดีกับนัชชานะกลัวนัชชาจะท้องเสีย โอ้
ท้องเสียก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็นสิท้องเสียจะไม่เป็นไรได้ยังไงมันก็เสียสุขภาพนะอันตรายด้วยรู้เปล่า
เฮ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ๊ยนัชชาเป็นอะไรอะปวดท้องเหรอ อุ้ยตายแล้ว ตัวร้อนจีเลยนัชชานี่ท้องเสียถ่ายเหลวอีกหรือเปล่า นัชชานี่คราวที่แล้วท้องเสียไปหลายวันยังไม่หายดีเลยนี่มาเป็นซ้ำอีกละปาว่าคราวนี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปหนูไม่อยากกินยา
ไม่กินยาได้ยังไงเราวินี่คราวที่แล้วที่ท้องเสียได้กินยาหรือเปล่าแม่จ๋าเอายาให้หรือเปล่าคะ
ไม่กินหนูไม่กิน
โอ้ยไม่กินได้ไงอะนี่ท้องเสียเรื้อรังแบบเนี้ยไม่ดีรู้ไหมยาอยู่ก็ไม่กินนัชชาเคยเห็นข่าวหรือเปล่าเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองเขาเพิ่งมีข่าวมีคนนะเขาท้องเสียหนักมากพอเขาท้องเสียเรื้อรังใช่ไหมเขาก็ติดเชื้อไงติดเชื้อในร่างกายอ่ะแล้วปลายนิ้วเนี่ยมันก็จะดำปิดปีเลยนะ พอดำก็คืออะไรเนื้อตายเนื้อที่ปลายนิ้วเนี่ยตายหมดเลยแล้วก็หมอรักษาไม่ได้ต้องทำยังไงรู้ไหม
ตัดนิ้ว
เออใช่ตัดนิ้วนิ้วจะกุดเลยแล้วถ้านัชชาทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะลามดำมาทั้งมือนะต้องตัดมือถ้าไม่มีมือหยิบขนมกินแล้วจะรู้สึก
ไม่มีมืออยู่ขนมกินน่ากลัว
เออน่ากลัวก็ต้องกินยาสิ
ป้ากวางช่วยหนูด้วย
อะไรอีกอะนัชชาเสียงดัง เฮ้ย
ป้ากวางทำไมนิ้วหนูถึงเป็นแบบนี้คะ
นัชชานี่หนูท้องเสียมาหลายวันเนี่ยหายแล้วยัง
ไม่หายค่ะป้ากวางหนูปวดท้องเข้าห้องน้ำทุกวันเลยเป็นไข้ด้วย
นิ้วดำแบบนี้มีทันการแล้วล่ะนัชชาหนูต้องติดเชื้อในกระแสเลือดแน่เลยเพราะว่าท้องเสีย หมอต้องตัดนิ้วหนูอะ หนูต้องพิการตั้งแต่เด็กอะลูก
ป้ากวางหนูจะนิ้วกุดเหรอ
ใช่ค่ะนัชชา โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะทำไมอ่ะ
หายแล้ว อันนี้สีนะหนูทาเอง
เอ้ยแล้วมันหลอกป้ากวางเหรอ
ใช่
นัชชาโดนตีแน่ๆเลยโดนตีนัชชาเข้ามานี่นัชชา
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.